มีน้องๆนะครับ มานะครับมาปรึกษานะครับว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากจะ รับเงินดิจิตอลนะครับหรือว่าถ้าได้รับเงินดิจิตอลแล้วจะคืนยังไงนะครับดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทนะครับก็อยากจะตอบไปน้องๆหลายๆท่านพร้อมๆกันเลยนะครับลงไปในคลิปนี้นะครับบอกว่าเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทนะครับถ้ารัฐบาลให้มานะครับก็รับไว้เถอะครับนะครับเพราะว่ามันเป็นการเอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะแต่ถ้าเราไม่รับเนี่ยมันก็ไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้ประโยชน์อะไรแล้วก็รัฐก็กู้มาอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้รับเงินดิจิตอลมานะครับแล้วก็ เอาไปใช้นะครับเนาะเอาไปใช้และกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีเงินที่เพิ่มมาได้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าท่านอยากจะช่วยเหลือประเทศชาตินะครับนอกจากที่จะไปจับจ่ายใช้สอยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วนะครับก็อยากแนะนำอย่างนี้นะครับว่าให้นำเงินตรงนี้ครับเนาะเอาใส่เก็บกระเป๋าไปใช้จ่ายนะครับแล้วก็เอาเงินส่วนตัวของท่านเนี่ยครับเนาะ สัก สองพัน บาทนะครับแล้วเอามาสมัครเป็นสมาชิกของพรรคก้าวไกลนะครับแบบตลอดชีพนะครับหนึ่งคนเพียง สองพัน บาทเองนะครับท่านได้รับตั้ง หนึ่งหมื่น ถูกไหมครับเอามาสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลอ่ะเพียง สองพัน บาทถูกไหมครับท่านก็จะได้เป็น สมาชิกพรรคก้าวไกลและคราวต่อไปนะครับท่านจะเลือก พรรคก้าวไกลเยอะๆนะครับเนาะพรรคก้าวไกลเนี่ยจะได้นำเงินตรงนี้ครับไปทำกิจกรรมทางการเมืองนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าท่านเลือกพรรคก้าวไกลให้จำนวนเยอะๆมากไปนะครับมีสมาชิกเยอะๆแล้วก็ต่อต่อให้จำไป ไปสืบทอดต่อไปไปส่งนโยบายต่อๆให้คนเยอะๆให้คราวหน้าเลือกพรรคก้าวไกลให้ได้มากขึ้นนะครับคราวต่อไปนะครับท่านก็จะได้สามารถที่จะมีนักการเมืองมาทำรัฐสวัสดิการของท่านนะครับได้อย่างเต็มที่เห็นไหมครับว่าสามารถที่จะช่วยประเทศชาติได้นะครับด้วยเงินดิจิตอลเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทนะโดยการเอาไปนะครับเนาะไปใช้จ่ายแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับท่านก็ควักเงินตัวท่านบริจาคให้กับพรรคก้าวไกล สองพัน บาทใช่ไหมท่านยังมีส่วนต่างกำไรอีกตั้ง แปดพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นใช้เงินดิจิตอลให้เป็นประโยชน์นะครับก็คือรับไปนะครับส่วนตัวท่านก็ไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็ไปเลือกนะครับพรรคก้าวไกลนะให้เป็นสสในครั้งหน้านะครับท่านก็จะได้มีการ ได้รับสวัสดิการที่ที่สมบูรณ์ที่ที่ที่แบบที่ประชาชนต้องการนะครับเนาะก็อยากแนะนำเป็นแบบนี้ครับ